โอ้วันนี้ก็วันที่ดีจริงๆเลยเนี่ย ไปบ้านของตัวเองดีกว่าฮ่าฮ่าฮะ อ่ะ นี่จานข้าวใครเนี่ย ฮะ นี่มันมากับพื้นเนี่ยนะ เดี๋ยวนี่มันจานนี่ เดี๋ยวแล้วใครเป็นคนวางกันน่ะ เอาข้าวมาอีแก ฮะ ใครพูด เอาข้าวมา เดี๋ยวนี้แกเอาข้าวมา ฮะ ใครพูดอ่ะ แกเห็นฉันไหมเนี่ย โอ้ย เห็นเต็มๆเลย ที่แกตัวอะไรเนี่ย เหมียวฮะ อันเป็น ฉัน ไอ้คิดว่าฉันมาหลงที่บ้านเนี่ยแล้วนายเป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมเนี่ย ใช่ใช่แล้วนายพูดได้ไงอ่ะนายเป็นแมวไม่ใช่หรอก็ฉันก็เป็นสัตว์มีชีวิตที่พูดได้นี่อ๋อ ฉันจะตั้งชื่อแกว่าอะไรดีนะ เออ อุนจ้าแล้วกันนะ อุนจ้า ฉันไม่ใช่ชื่อว่าอุนจ้า แต่ฉันตั้งชื่อให้แกไง ฉันไม่ได้เป็นสัตว์เลี้ยงนาย ฉันชื่อว่า floppa ฉัน อยู่ดีๆ ฉันก็มาหลงที่บ้านหลังเนี่ย ฉันรู้ว่านายต้องเป็นเจ้าของบ้าน นายต้องเอาจานข้าวให้ฉันนะ หรืออาหาร ต้องการอาหารเข้าใจไหมฉันหิวไปหมดแล้ว โอเคครับ ได้เวลาจำลองเลี้ยงfloppaแล้ว โอเคfloppa ฉันคิดว่าฉันไปหาอาหารให้แกดีกว่า เอาอาหารนี้ไป อ่ะ อันนี้ไง โอ้ห่วงยางฉันชอบกินจริงๆ ตุ้ย โอ้ นี่มันเบคอนนี่หว่า ฉันชอบกินมากเลย โอ้ งำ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 อ้าวการแตกงำงำช่างมาเถอะ เฮ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย งาม โอ้ อร่อยมากเลยเนี่ย โอ้ ฉันอิ่มแล้วเนี่ย โอ้ อร่อยมากเลย โอเค เดี๋ยวฉันไป ที่คอมพิวเตอร์ก่อน น่าสงสัยจริง ฉันเอามาเองอ่ะ เอาแล้วนายเอามาทำไม ฉันไม่ต้องการไม่ใช่หรอ เดี๋ยวฉันเล่นมา ใน iPad ในแท็บเล็ตทำไมฉันต้องมาเล่นคอมพิวเตอร์เลย โอเค แล้วกัน มีอะไรบ้างเนี่ย ยอนสีหน้า ต้องซื้อแหละ ถ้านายมีเงินมากเกินไปอ่ะ นายสามารถที่จะซื้ออะไรก็ได้ที่แกต้องการเลย อย่างเช่น อะไรก็ตามเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันจะซื้ออะไรให้ครูเองนะเพื่อน อย่างเช่น หัวฮักกี้วักกี้ที่ฉันตัดหัวมามันเป็นสัตว์ประหลาด โอเค เดี๋ยวฉันสั่งมาก่อน โอเค ฉันให้หมวกแกเสร็จแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยมนุษย์ฉันได้หมวกฮักกี้วักกี้มาฟรีๆเลย โอ้ก็สื่อเลยโอ้ทำไมมันน่ารักอย่างนี้เนี่ยโอ้ทำนายก็น่ารักปกตินี่ เออใช่ดิ แต่ฉันไม่เอาอ่ะ ทำไมอ่ะ มันมีเขี้ยวอ่ะมันน่ากลัวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอาออกให้เอง ขอบคุณสำหรับหมวกใหม่ให้ฉันนะ โอ้ก็หมวกคล้ายๆเหมือนฉันดีนี่ ฉันชอบเหมือนกันฉันจะได้เหมือนเจ้าของ โอเค เฮ้ย ที่ฉันก็มีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่แล้วฉันคิดว่าเพื่อนๆฉันจะมาในเร็วๆนี้นะเพื่อนๆเหรอไหนอะเพื่อนๆนายเดี๋ยวฉันขอไป โทรแป๊บหนึ่งสวัสดีเพื่อน สวัสดี อ๋อฉันมีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์อ่ะนายมาที่บ้านฉันสิ ฉันมีของเซอร์ไพรส์ให้นายดูอ่ะ ทุกคนเลยโอเคไหมไปดูไปเร็วๆคงน่าจะมาเร็วๆนี้มั้ง เพื่อนๆเหรออยากดูหน้าตา ฉันมาถึงบ้านแล้วนี่โอ้ยนายมีอะไรเซอร์ไพรส์เหรอ มองไปข้างล่างสิ ฮะ What มันตัวอะไรเนี่ย เดี๋ยวนายชื่ออะไร ฉันสวัสดีครับผมชื่อซอฟป้า เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ทำไมมันน่ารักอย่างนี้อย่าเบียดฉันสิ สวัสดีครับผมชื่อฟลอป้า เฮ้ยแกเป็นตัวอะไรเนี่ยทำไมน่ารักอย่างนี้อ่ะ ขอบคุณครับผมชื่อว่าฟลอป้า นี่คือ ตัวที่ฉันไม่ได้พาลำเลียงมาแต่ว่ามันอยู่ในบ้านของฉันเนี่ย โอ้อย่าเอาสัตว์แปลกหน้าเข้ามานะมันอาจจะมีเชื้อโรคก็ได้ ลองเอาไปล้างดีไหมไม่ผมสะอาดแล้ว เดี๋ยวสะอาดได้ไงอ่ะ ก็ผมถูกน้ำเปียกไปไงผมก็เลยสะอาดตัวสะอาดโอเคเดี๋ยวให้อาหารก่อนนะเพื่อนๆ เอ้าให้อาหารเหรอโอเค โอ้ของที่ผมชอบเลยนี่ ตืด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 อ้าวหมวกอ้าวหมวกอ้าวติดอยู่ตรงนี้อีก โอเค เอาหมวกกลับไว้ที่เดิมดีกว่า โอเคสบายตัวหน่อย อาหาร อร่อยสุดๆเลย เอาหมวกจะตก เห็นไหมของดีต้องมีแบบนี้ นายมีแค่สะพายแค่นี้หรอ ใช่ใช่ โอเคเรากลับบ้านไปก่อนนะ โอเคนะ เดี๋ยวค่อย มาแวะที่บ้านนายต่อ Shoes อ้าว เวลาเลย Shoes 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 ตลอดเลยเนี่ยอร่อยจริงเลยงำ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  โอ้นายกินหมดแล้วเหรอใช่ใช่อร่อยมากเลยอยากกินอีก เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะฉันก็อิ่มแล้วนี่ฉันอิ่มแล้วมนุษย์ โอ้ฉันเป็น มัน ไม่ใช่ฉันคือมนุษย์แอปเปิลต่างหากเราเรียกแค่ไหนก็ได้ หรือว่าเรียก แค่ง่ายๆนั่นก็คือปันปันก็พอ โอเคปันปัน3ตัวเปล่า2ตัว โอเค คอมพิวเตอร์นี้ฉันเอามาจากที่บ้านฉันพอดีว่าครอบครัวฉันเนี่ยมา ไล่ออกจากบ้านฉันเนี่ย ฉัน จงต้องมาเป็น homeless ที่นี่ ผมไม่เป็นไรหรอกล่ะฉันก็เป็นเจ้าของของแก ขอบคุณมากเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้ ฉันเป็นเพื่อนกับนายได้ไหมเนี่ย ถ้าพูดจริงๆนะฉันก็อยากเป็นเพื่อนนายนะ เย่อยากเป็นเพื่อนแล้ว โอเคแล้วไงต่อ ช่วยอุ้มฉันหน่อย อ้าวอะ หยิบจาก เฮ้ยไม่รับเพื่อน ได้เพื่อนสิไม่นะ ไม่นะเพื่อนเอาเพื่อนถูกแล้ว อ่ะเอาอันนี้ไปอ้าวจุดโกโกวา อ่ะได้เวลาแล้ว โอ้ยทำไมมันรุนแรงอย่างนี้เนี่ยอ๋อ อ๋อมีชีวิตขึ้นมาในไลน์ต่อไปอ๋อมีชีวิตมาแล้ว นั่นนายไปเปิดอะไรมาเนี่ย ฉันไปแค่ไปเปิดซอสมัสตาร์ดอะ นี่มันเลือดแอปเปิลไม่ใช่หรอ เป็นแค่ซอสมัสตาร์ดอะ โอเค เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อยู่ดีๆแกก็พุ่งจะกอดฉันอยู่ดีๆฉันก็ตายไปเลยอะ ลืมอะไรไปหมดแล้วเนี่ย โอเคไปนั่งทำคอมพิวเตอร์ดีกว่า โอเค จับอะไรไม่ได้ นอกจากให้นั่งคอมพิวเตอร์แบบสงบ โอเค ขอดูแป๊บหนึ่งโอ้ยขาติดโอ้ย โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวมันซิยังไงอะ ได้เวลาซิแล้ว นั่งดีกว่า ฮะอ้าว โอเค วันนี้วันที่ดี เอ้าแล้ว floppa เดี๋ยว floppa นายมาอยู่ตรงนี้ได้ไง ถ้ามาอยู่ตรงเนี้ยฉันก็ว่าแหละ โอเคเราต้องจากกันแล้วแหละเพื่อน เดี๋ยว EP 2เดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อ โอเคก็รู้แล้วนะโอเคได้เวลาระเบิดแล้ว สิ่งของจงระเบิดให้หมด หยิบอะไรมาจากกระเป๋าก่อน เดี๋ยว EP ที่2จะมาในเร็วๆนี้นะสักคน floppa ขอเอาระเบิดมาก่อนเดี๋ยวเองมีระเบิดอยู่ข้างในด้วยเหรอไม่ก็คือ C4 โอ้ไม่นะอ้า